วันนี้เป็นระบบ
My chords.
Like for this song.
Which song?
ถ้าเธอโอเคไม่ใช่
อยากให้เรารักกันคงดีถ้าเธอรักกันถ้าเธอไม่มีใครจองก็
ถ้าเธอโอเค เธอโอเคไหมครับ ผมโอเค ถ้าคุณโอเค ผมโอเคหมด คุณโอเคไหมครับญดา
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคไหมคะญดา
โอเคอยู่
ไหนอุ้มด้วย อุ้มโอเค อุ้ม
อุ้มโอเคไหมคะ
อุ้มโอเคนะคะลูก
โอเคอยู่
Turn it and then just like
เธอแป๊บนึงนะเฮ้ยโทรคุยกันไหมเดี๋ยวกลับไปบ้าน
E flat? Oh, okay. But what's the chord?
D major. So you do like this.
เขาผู้ชายสองคนจะดีดกีตาร์ให้เธอร้องเพลงของเธอเนาะดูสวยขึ้นมา
And go A.
ส่วนเธอนั้นเอาไว้ทำอะไร
Minor.
ก็เอาไว้ดำไหนเอาไว้ดำน้ำไปเป็นนัก
And then go
เอาแล้ว
to
เอาเลย
B flat?
E flat.
ก็ถ้าหนูร้องออกมามันอาจจะดูไม่ค่อยสวย
E minor.
เธอจะเต้นโชว์
ถ้าเต้นก็อาจจะดูน่าเกลียดเข้าไปใหญ่
E
จะเป็นกำลังใจให้
โอเคเราจะเป็นกำลัง
Okay.
เอาไว้ดำน้ำไปเป็นนัก
And then go to
B flat?
E flat.
ก็ถ้าหนูร้องออกมามันอาจจะดูไม่ค่อยสวย
E minor.
เธอจะเต้นโชว์
ถ้าเต้นก็อาจจะดูน่าเกลียดเข้าไปใหญ่
E
จะเป็นกำลังใจให้
โอเคเราจะเป็นกำลัง